ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาประจำวันพุธที่ 25 กันยายนพุทธศักราช 2567 ครับวันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลอันน่าภาคภูมิใจของศูนย์เขต 11 ครับ วันนี้ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์เขต 11 พบปะคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธงพร้อมแสดงโล่เกียรติคุณเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ประจำปี 2567 โดยมีนางพัทยวรรณพันน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นประธานมอบณห้องประชุมประดู่แดงโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาและรางวัลผลงานดีเด่นประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษประจำปี 2567 เป็นรางวัลผู้บริหารศูนย์ยอดเยี่ยมระดับประเทศเพียงหนึ่งเดียวจาก 77 จังหวัดได้รับโล่เกียรติยศและเข็มสมาคมโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานมอบณห้องประชุมทัศมุนีโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาและการมอบถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลชายตัวแทนนักกีฬากลุ่ม 4 ในการแข่งขันกีฬาสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาในการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์สมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษณสนามกีฬาโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนการร่วมแสดงความยินดีและการกระตุ้นเตือนให้กำลังใจในการทำงานแก่คณะครูต่อไปครับจากนั้นผู้อำนวยการได้เดินทางไปร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาโดยมีดร.อรอินทร์คลองมิ่งผู้อำนวยการโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลเป็นประธานกรรมการและนายกิติศักดิ์หงบัวภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยกุดคล้าเป็นกรรมการณห้องประชุมสาทรโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลจังหวัดนครราชสีมาครับถัดมานะครับวันนี้เป็นวันพระครับนำคุณผู้ชมมาติดตามกิจกรรมศูนย์คุณธรรมสวดมนต์ทุกวันพระครับ วันนี้นางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยกรรมการบริหารคณะครูบุคลากรนำผู้ปกครองและนักเรียนร่วมกิจกรรมศูนย์คุณธรรมสวดมนต์ทุกวันพระการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาฝึกปฏิบัติเพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษโดยกิจกรรมประกอบด้วยการไหว้พระสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยการสมาทานศีลห้าการสวดภาวนาพระคาถามหาจักรพรรดิการร่วมร้องเพลงดังดอกไม้บานการนั่งสมาธิและการแผ่เมตตาณห้องประชุมโคราชและทั้ง 36 หน่วยบริการผ่านระบบ LINE Meeting ครับ รอบรั้วเขต 11 วันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามคณะครูบุคลากรในการลงพื้นที่ปฏิบัติราชการกันครับ วันนี้นางสาวรัฐคุณจันทรังหัวหน้าหน่วยบริการเขต 2 นางสาวแพรวพรรณมิตรราชครูผู้ช่วยหน่วยบริการห้วยแถลง ออกพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อมอบสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก และอาหารเสริมนมให้แก่นักเรียนในโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เป็นจำนวน 4 คนได้แก่บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 2 คน บุคคลพิการซ้อน 1 คน และบุคคลออทิสติก 1 คน โดยผลที่ได้รับนักเรียนและผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ถัดมาวันนี้นายสุทัศน์พาธรรมหัวหน้าหน่วยบริการและนางสาวจันทิราหันแจ้บุคลากรหน่วยบริการบัวลาย เข้าร่วมโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี 2567 โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธี ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษากำนัน คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ และอสม.ประจำหมู่บ้าน มอบบ้านและถุงยังชีพให้แก่นายอ้มจำปามีผู้พิการและผู้สูงอายุ ณ บ้านฝาผนังหมู่ 1 ตำบลเมืองพลายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ ก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่าอวยนาอวยหลังอวยนาอวยหลังแปลว่ากับหลังหันหรือพะวงหน้าพะวงหลังเช่น รถคันหน้าเจ้าก็อายอวยหน้าอวยหลังอยู่แปลว่า รถคันหน้าจะไปไหนก็ไม่ไปเดี๋ยวก็เดินหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลังอยู่นั่นแหละเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
การทั้งไกลๆ เราใส่ใจ
นักเรียน ผู้ปกครอง คณะครูและบุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการเขต 3 ได้แก่ หน่วยบริการปักธงชัย หน่วยบริการวังน้ำเขียว หน่วยบริการคอนบุรี หน่วยบริการเสิงสาง รวม 109 คน เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทัศนศึกษาพาน้องท่องโลกกว้าง ปีการศึกษา 2567 ณ สวนสัตว์นครราชสีมา นักเรียนได้ทำกิจกรรมระบายสีภาพสวนสัตว์ และเข้าชมการแสดงแมวน้ำ นักเรียนทุกคนตื่นเต้นและสนุกมากเลยครับ จากนั้นนำนักเรียนพร้อมผู้ปกครองนั่งรถราง เรียนรู้และสนุกสนานไปกับธรรมชาติและสัตว์ต่างๆหลายชนิด นักเรียนได้เห็นสัตว์ต่างๆแล้ว ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นและมีความสุข สนุกสนานกันมากเลยครับ จากนั้นรับประทานอาหารกลางวันเติมพลัง พร้อมกับสรุปกิจกรรมโดยหัวหน้าหน่วยบริการเขต 3 แล้วเดินทางกลับครับ สำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในครั้งนี้ นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้เป็นอย่างดี โดยมีครูและผู้ปกครองคอยช่วยเหลือ นับว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีของนักเรียน ผู้ปกครอง และคณะครูที่มีร่วมกันครับ
ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมกลัวพี่จะลืมมาลาไกล ลาไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านไหนหมู่นี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่ให้บอกโกงโกง รักเล่นรักแท้หรือว่าแค่ทำคำกลัวตกหลุมรักหัวซักขมำเพราะใจพี่แห้งแล้งลง แล้งลง พอดอกรักแล่ไปทำเทอยู่แถวไหนโทรไปหา หากพี่ที่รักรักนะสาวโคราชต้องกล้าประกาศต่อหน้าแม่ยาก่อนนอ รักอย่างงอนรักอย่างนี้มันไม่พอ คำตอบสุดท้ายที่หัวใจเฝ้ารอ บอกสิมาขอต่อหน้ายาโมดังดัง บอกสิมาขอต่อหน้ายาโมดัง
ขึ้นรถมาตั้งหลายกิโลไอ้นายคนโก้อย่าเพึ่งรำคาญมาร่วมกันสร้างให้เป็นตำนานและศิลปะดนตรีไทย
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-3 7706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี 341-0-83269-6 หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ 214 หมู่ 2 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 30310
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล